สวัสดีครับ ผู้ติดตาม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ประจำวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทนำเสนอข่าวสารน่าสนใจจากทั่วโลกครับสำหรับหัวข้อข่าวสำคัญในวันนี้ แบร์ลุสโคนีมหาเศรษฐีและอดีตนายกอิตาลีถึงแก่อสัญกรรมในวัย แปดสิบหก ปี ยูเครนยึดคืนสี่หมู่บ้านในยุทธการโต้กลับรัสเซีย และจีนปฏิเสธคำกล่าวหาร่วมมือคิวบาตั้งสถานีสายลับส่องสหรัฐ ซาอุดิอาระเบียเมินชาติตะวันตกหันจับมือจีนกระตุ้นเศรษฐกิจและภาคพลังงาน ยู บี เอส ประกาศเสร็จสิ้นแผนซื้อกิจการเครดิตสวิสแล้ว และส่วนของเสริมข่าววันนี้นะครับ มาดูบทวิเคราะห์วิกฤตเขื่อนแตกในยูเครนหวั่นกระทบยาวนานหลายชั่วอายุคน และส่งท้ายวันนี้ครับ แนวคิดรักโลกแม้สิ้นใจฝังในโลงศพใยเห็ดเป็นอย่างไร ติดตามทั้งหมดนี้และอีกหลายประเด็นในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ กรุงวอชิงตันครับครับคุณรัฐพลครับวันนี้เป็นวันแรกที่เราออกอากาศสดจากห้องส่งใหม่ของเรานะครับ มีความสดใสมีรูปลักษณ์ที่ผิดไปนะครับ
ครับเป็นวันปฐมฤกษ์นะครับเราสองคนก็เลยแต่งตัวออกมาเต็มยศนะไม่รู้ว่าจะคีปลุคแบบนี้ได้นานเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม ครับ
เอาละครับเริ่มต้นด้วยข่าวแรกนะกันเลยนะครับที่อิตาลีครับ
ครับ
ซิลวิโอ แบร์ลุสโคนีนะครับมหาเศรษฐีและอดีตนายกรัฐมนตรีของอิตาลีซึ่งดำรงตำแหน่งยาวที่สุดนะครับถึงแก่อสัญกรรมในวัย แปดสิบหก ปีครับแบร์ลุสโคนีถือว่าเป็นประธานาเคยถือว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเป็นมิตรสหายเขาถึงแก่อสัญกรรมที่โรงพยาบาลซานราฟาเอลในนครมิลานนะครับโดยมีบุตรและญาติอยู่เคียงข้างกายจนวาระสุดท้ายเขาจะป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นเวลานานหลายปีและมีอาการปอดติดเชื้อก่อนสิ้นชีวิต แบร์ลุสโคนีใช้ชีวิตอย่างโชกโชนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับเขาเคยตกเป็นข่าวอื้อฉาวหลายครั้งในเรื่องการจัดปาร์ตี้เพศที่เรียกว่าบังก้าบังก้าโดยมีเด็กสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าร่วมงาน พรรคฟอร์ซาอิตาเลียของแบร์ลุสโคนีคือพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันแม้ตัวเขานั้นไม่ได้มีบทบาทใดๆในรัฐบาลแต่การถึงอสัญกรรมครั้งนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบถึงเสถียรภาพทางการเมืองของอิตาลีในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าเช่นกันนะครับ
ครับ
แรงสั่นสะเทือนยังส่งผลถึงอาณาจักรธุรกิจของเขาเนื่องจากที่ผ่านมาแบร์ลุสโคนีไม่เคยเปิดเผยว่าจะให้ใครสานต่อธุรกิจนะครับ โดยธุรกิจของเขาก็คือเครือบริษัท เอ็ม เอฟ อี ที่เขาเป็นเจ้าของ แม้ว่าจะมีการคาดหมายนะครับว่าบุตรสาวคนโตมารีนาจะมีบทบาทขึ้นนำในบริษัทนี้ก็ตามครับ ซิลวิโอ เบร์ลุสโคนีสร้างอาณาจักรธุรกิจด้านสื่อนะฮะมาหลายทศวรรษตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่จะกระโจนเข้าสู่วงการการเมือง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลายปีนะครับทั้งช่วงปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาปี สองพันเอ็ด ถึง สองพันหก และปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ท่ามกลางข่าวอื้อฉาวมากมาย ครั้งสุดท้ายที่มหาเศรษฐีผู้นี้ลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด อดีตนายกรัฐมนตรีผู้นี้ตอนนั้นประสบปัญหาการเงินนะครับ คือประเทศอิตาลีเนี่ยประสบปัญหาการเงินอย่างรุนแรงขณะที่ตัวเขานั้นถูกฟ้องร้องดำเนินคดีในเรื่องการจัดงานมั่วสุมทางเพศ
ครับ อืม
กับผู้ที่อายุไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ทั้งยังเจอคดีฉ้อโกงภาษีจนถูกตัดสินห้ามยุ่งเกี่ยวทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี ในปี สองพันสิบเก้า แบร์ลุสโคนีกลับมาดำรงตำแหน่งในสภายุโรป และได้รับเลือกเป็นวุฒิสมาชิกของอิตาลีเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก่อนที่จะสร้างเสียงวิจารณ์อีกครั้งหนึ่งคุณนพรัตน์
ครับ
เพราะว่าเขาออกมาให้ความเห็นต่อกรณีการบุกยูเครนของรัสเซีย โดยบอกว่ารัฐบาลกรุงมอสโกเพียงแต่ต้องการนำบุคคลที่ดีไปปกครองยูเครนนะฮะ
อืม ครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับเกี่ยวกับอดีตนายกของอิตาลี
ครับ
ในส่วนของสถานการณ์ทั่วไปใน ยูเครนนะครับ หลังจากที่รัฐบาลกรุงเคียฟออกมายืนยันเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ว่าทหารยูเครนสามารถปลดปล่อยหมู่บ้านไปแล้ว สาม แห่ง คือหมู่บ้านบลาโฮนดัตเน่ เนสกุชเน่ และมาการิฟกานะครับ ในวันจันทร์มีวิดีโอแสดงให้เห็นว่าทหารยูเครนยืนถือ
Ukraine says its troops have recaptured a fourth village from Russian forces in the southeast.
ธงชาติที่หมู่บ้าน สโตโรเชียฟที่อยู่ติดกันนะครับซึ่งรอยเตอร์ก็สามารถยืนยันสถานที่ในวิดีโอดังกล่าวได้
Reuters launched the counteroffensive.
ทางกระทรวงกลาโหมยูเครนก็ออกมา แสดงความ
On Monday, soldiers raised the Ukrainian flag
ขอบคุณต่อทหารนาวิกโยธินกองพันแยกที่ สามสิบ ห้า
confirmed by Reuters at Horosheve in a video posted online.
ที่สามารถยึดหมู่บ้านแห่งที่ สี่กลับคืนมาในช่วงเวลาไม่กี่วันหลังจากเริ่มยุทธการ
Video
โจมตีโต้กลับครับคุณรัฐพล
reconnaissance drone showed the troops
อะไรก็ตามนะครับ ทางยูเครนก็ถือว่ายังห่างไกลกับการเอาชนะในสมรภูมิใหญ่อยู่ภายใต้การรักษากำลังตั้งรับอย่างแน่นหนาของฝ่าย
Moscow's occupation of settlement Ukraine is a daunting
รัสเซียที่มีทั้งกำลังพล
Russia has more men, ammunition, and air power.
และสรรพาวุธที่เหนือกว่านะ ครับ
Has spent months
ทางผู้บัญชาการกองทัพยูเครนกล่าวว่าทหารยูเครนเนี่ยได้เข้าต่อสู้อย่าง
On Sunday, Kiev said its forces had south liberated
หนักมากกว่ายี่สิบครั้งในช่วง ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยเฉพาะทางฝั่งตะวัน
other nearby villages in Donetsk region.
ออกใกล้เมืองบัก มุต ลงไปถึงเมืองมายินกาทางใต้และเมือง
Advance for several months
บิโลโฮลิฟกาทางเหนือ ครับ
short of a major breakthrough.
ถึงกระนั้นนะครับทางรัสเซียก็ยังไม่ได้ออกประกาศอย่าง เป็นทางการว่าได้สูญเสียหมู่บ้านที่ว่าไปหมดแล้วจริงหรือไม่
Russia is believed line
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรัสเซียเพิ่งจะอ้างว่าสามารถโจมตีสังหารทหารยูเครนล้มตายเป็นจำนวนมากครับ ขณะเดียวกันนะครับทางแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐกล่าวในวันจันทร์นะครับว่าเวลานี้ยังเร็วเกินไปที่จะคาดการณ์ว่าการโจมตีกลับของยูเครนจะไปต่อในทิศทางใด อย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลกรุงวอชิงตันมั่นใจว่าในที่สุดกรุงเคียฟก็จะสามารถยึดอาณาเขตของตนที่รัสเซียควบคุมไว้กลับคืนมาได้ทั้งหมดนอกจากนั้นนะครับยังมีการระบุระหว่างการแถลงข่าวในกรุงวอชิงตันด้วยว่าสหรัฐมุ่งมั่นที่จะส่งความช่วยเหลือให้ยูเครนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐรายหนึ่งบอกกับ วี โอ เอ ว่ารัฐบาลกรุงวอชิงตันจะอนุมัติความช่วยเหลือทางทหารมูลค่า สามร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เพิ่มให้ยูเครนนะครับ โดยคิดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันอังคารนี้ครับคุณรัตพลโดยตั้งแต่เริ่มที่สงครามรัสเซียรุกรานยูเครนมาทางสหรัฐได้มอบความช่วยเหลือต่างๆให้กับยูเครนเป็นมูลค่ากว่า
ครับ
สามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์แล้วครับ ทีนี้จากเรื่องนี้เรามาต้องพิจารณากรณี ภัยพิบัติครั้งใหญ่ในยูเครนกันเรื่องของเขื่อนคาคอฟกาแตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีเสียงเตือนเกี่ยวผลกระทบต่างๆมามากมายที่มีผลตั้งแต่ด้านสิ่งแวดล้อมไปถึงความเป็นอยู่ของคนและสัตว์หรือแม้กระทั่งความสามารถในการรบของยูเครนด้วยคุณรัฐพลมีรายละเอียดของ
ครับ
เอ พี มานำเสนอใช่ไหมครับ
ครับผมเขื่อนคาคอฟกานะครับแตกเมื่อวันอังคารสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับ
และเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินในยูเครนแล้วก็สร้างผลกระทบรุนแรงต่อชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของทั้งมนุษย์และสัตว์รวมทั้งพื้นที่เกษตรกรรมมากมายนะครับบริเวณลุ่มแม่น้ำเดนิเปอร์นับหลายหมื่นไร่ตลอดจนความเสียหายต่อคลังเก็บอาวุธของยูเครนที่ตอนนี้กำลังต่อสู้อยู่กับรัสเซียนะครับ
ครับ
หากพิจารณาถึงผลระยะยาวระบบนิเวศเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันยังมาพร้อมกับสารพิษที่ตกค้างในโคลนตะกอนซึ่งไหลออกมาจนทำให้ผู้เชี่ยวชาญบางรายนึกหวนถึงหายนะโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเมื่อสามสิบเจ็ด
อืม
ปีก่อนนะครับ
ครับ
สำนักข่าว เอ พี นั้นส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เคอร์ซอนซึ่งเป็นบริเวณที่ได้รับผลกระทบในยูเครนนะครับบทความนี้เล่าถึงสภาพบ้านเรือนของประชาชนที่ถูกน้ำท่วม ทุ่งธัญพืชและฟาร์มผักผลไม้ซึ่งต้องอาศัยการชลประทานของเขื่อนแห่งนี้ที่จุน้ำได้ สิบแปด ลูกบาศก์กิโลเมตรแต่กลับค่อยๆเหือดแห้งไปณขณะนี้ส่วนปลานับพันนับหมื่นตัวก็นอนพังงาบพังงาบอยู่ในโคลนนะครับ
ครับ
กระทรวงเกษตรของยูเครนประเมินขนาดพื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมว่าน่าจะกินบริเวณ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่เฉพาะในเคอร์ซอนนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนแต่ถ้านับรวมส่วนที่เป็นของรัสเซียควบคุมอยู่ในเวลานี้พื้นที่เพาะปลูกจำนวนมากกว่านั้นหลายเท่าจมอยู่ในน้ำนะครับ
ครับ
เขื่อนคาคอฟกาที่แตกในวันอังคารเป็นหนึ่งในหกของเขื่อนบริเวณแม่น้ำเดนิเปอร์ระบบชลประทานดังกล่าวนั้น ถูกสร้างขึ้นเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อน ภายใต้สหภาพโซเวียต เขื่อนทั้ง หก แห่งนั้นถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกันนะครับ โดยคาคอฟกาคือแห่งสุดท้ายที่สุกถูกสร้างขึ้นในตอนนั้น
อืม ครับ
เมื่อรัสเซียบุกยูเครนเมื่อปีที่แล้ว แม่น้ำแห่งนี้ก็กลายเป็นพื้นที่แนวรบด่านหน้า ในเวลาต่อมารัสเซียเข้าควบคุมด้านใต้ของแม่น้ำและยึดเขื่อนนี้ไว้ได้ ระบบชลประทานจึงงดการสานต่อการทำงานทั้ง หก แห่ง
อืม
ทางด้านชาวบ้านนะครับอีฮอร์เมดูนอฟ
ครับ
ที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว บอกว่าการทำอาชีพหาปลาแล้วก็การนำเที่ยวของตน สำหรับผู้ที่ต้องการตกปลานั้นได้รับผลกระทบตั้งแต่สงครามที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่เขาก็ยังปักหลักอยู่ที่เกาะเล็กๆในลุ่มแม่น้ำแห่งนี้กับสุนัขสี่ตัว เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้นะ กระแสน้ำไหลบ่าสร้างความเสียหายแก่คลังอาวุธของยูเครนนะครับ
ครับ
โดย เอ พี รายงานว่าคลังเก็บอาวุธและกระสุนพร้อมด้วยน้ำมันเครื่องจักร หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันถูกพัดพาโดยน้ำลงไปในทะเลดำนะครับ สำหรับผลกระทบระยะยาวด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ คาเทียนา ฟิลิตา ผู้เชี่ยวชาญแห่งองค์กรอนุรักษ์ ยูเครน Nature Conservation Group กล่าวว่าผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราโดยตรง แต่น่าจะเกิดขึ้นกับคนรุ่นต่อๆไป ด้านหนึ่งนะฮะ สภาพแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบอย่างฉับพลันทำให้ผู้คนนั้นต่างคิดว่าอนาคตพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังจะเหมาะกับการเพาะปลูกหรือไม่ อีกด้านหนึ่งก็ยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสารเคมีด้วยเช่นกัน
อืม
ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเขื่อนคาคอฟกาเป็นด่านสุดท้ายที่กักน้ำก่อนที่จะไหลลงมานะครับโดยระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรนั้นต้องผ่านเขตเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เป็นเวลานับสิบสิบปีที่มีสารเคมีและยาฆ่าแมลงสะสมอยู่บนก้นเขื่อนครับ
Про довгострокові наслідки, їх вирішення цих наслідків і результати, що буде, це вже будуть наші,
ครับฟิลต้าบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะมีผลต่อลูกหลานของ
можливо, навіть мої діти чи внуки. Це те саме, що ми зараз
เรา เช่นเดียวกับผลที่เราเผชิญ
наслідки Чорнобильської катастрофи відчуваємо.
กับเหตุการณ์หายนะเชอร์โนบิล เธอบอกได้ว่าพืชและต้นไม้น่าจะใช้เวลาปรับตัวนานประมาณ สิบ ปีกับสภาพแวดล้อมใหม่นะครับ ขณะนี้ทางการยูเครนกำลังทดสอบระดับสารพิษในเศรษฐกร ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นฝุ่น เมื่อฤดูร้อนมาถึงและอาจจะเป็นฝุ่นพิษได้ ตามคำบอกเล่าของนักวิทยาศาสตร์ยูจีน ซิโมนอฟ แห่งองค์กร Ukraine War Environmental Consequences Working Group นะครับ
ครับ
คำถามที่สำคัญสุดท้ายนะครับ
อืมครับ
บอกว่าเมื่อสงครามดำเนินต่อไป จะสามารถดำเนินการซ่อมแซมเขื่อนในระยะเวลานี้ได้หรือไม่ ซึ่งก็คงยังเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบนะ
ครับ
และเต็มไปด้วยความกังวล โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครน แอนดริช เมลนิก กล่าวว่าการทลายลงของเขื่อนคือภัยพิบัติร้ายแรงทางสิ่งแวดล้อมในยุโรปที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่หายนะเชอร์โนบิลครับ
อืม ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าภัยพิบัติครั้งนี้จะส่งผลกระทบร้ายแรงอย่างที่หลายคนเกรงหรือเปล่า มาดูอีกข่าวหนึ่งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์จีนกับสหรัฐกันครับที่เราเคยรายงานมาก่อนหน้านี้และในวันจันทร์จีนออกมาปฏิเสธคำกล่าวหาของสหรัฐที่ว่าตนจัดตั้งสถานีสายลับในคิวบานะครับโดยหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวระหว่างการแถลงข่าวรายวันว่าคำกล่าวหาที่ว่านั้นเป็นความเท็จครับและบอกด้วยว่าสหรัฐนั้นให้ข้อมูลที่ไม่สอดคล้องแล้วก็ขัดแย้งกันเองด้วยนะครับคุณรัตพล
短短的两天的时间，美国
ครับ
คำแถลงของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนี้ออกมาหลังจากที่เจ้าที่รัฐบาลสหรัฐหนึ่งราย
在所谓中国在古巴推动间谍设施问题上，散布了一系列虚假矛盾的信息，
บอกว่าจีนเนี่ยดำเนินปฏิบัติการสายลับในอาณาเขตของคิวบาซึ่งห่างจากรัฐฟลอริดาของสหรัฐประมาณสองร้อยกิโลเมตรมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
再次上映了一出美国否定美国的闹剧。我想说的是，假的真不了，真的假不了。
และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคาร์ลอสเฟอร์นันเดส
无论美国。
เดอคอซิโอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศคิวบาก็ทวีตข้อความออกมาที่ระบุว่าคำกล่าวหาเรื่องนี้เป็นการคาดเดาที่ใส่ร้ายป้ายสีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น มาตรการล่าสุดของปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนในเรื่องของการตั้งสถานีสายลับนะครับให้ทุกท่านกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจรออยู่ครับ ครับมาดูประเด็นที่สหรัฐตัดสินใจกลับเข้าเป็นสมาชิกของยูเนสโกอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณรัตพลองค์การนี้ชื่อเต็มคือองค์การการการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะครับซึ่งเมื่อเกือบห้าปีก่อนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศถอนสหรัฐออกจากกลุ่มนี้ไปโดยยูเนสโกออกแถลงการระบุว่าการกลับเข้ามาของสหรัฐนี้ต้องมาพร้อมกับแผนการเงินที่ชัดเจนและต้องได้รับความเห็นชอบจากประเทศสมาชิกอื่นๆก่อนนะครับเมื่อปี
ครับ
สองพันสิบแปด อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศถอนสหรัฐออกจากกลุ่มด้วยการให้ผลว่ายูเนสโกมีทัศนคติต่อต้านยิวนะครับสำหรับการกลับเข้ามาเป็นสมาชิกรอบนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้ของงบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านดอลลาร์สำหรับงบประมาณปีหน้าเพื่อชดใช้คืนให้แก่ยูเนสโกนะครับเจ้าหน้าที่สหรัฐกล่าวในวันจันทร์นะครับว่าการที่สหรัฐไม่ได้ร่วมกับยูเนสโกในช่วงเกือบห้าปีที่ผ่านมา กลายเป็นการสร้างความได้เปรียบให้กับจีนบนเวทีโลกครับคุณรัตพล
La conclusion d'un accord bipartisan au
ครับ
ซึ่งรวมถึงการกำหนดมาตรฐานสำหรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในอนาคตด้วยนะครับ
Congrès des États-Unis ouvrant une disposition ouvrant par exception la faculté au pouvoir exécutif.
ครับมาฟังข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับไทยกันต่อคุณนพรัตน์
อืม ครับ
สื่อต่างชาตินะครับยังคงเฝ้าติดตามความเป็นไปของการเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนั้นเตรียมที่จะสอบสวนสืบสวนกรณีคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ในกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะกระทำผิดทางกฎหมายเพราะว่าถือหุ้นสื่อในบริษัท ไอ ที วี นะครับ
ครับ
แม้ว่าพรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคที่ชนะ ได้เสียงเลือกตั้งมากที่สุดในปีนี้นะครับและพิธาก็กลายมาเป็นตัวเต็งนายกรัฐมนตรีคนใหม่หนทางสู่การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนั้นก็ยังเต็มไปด้วยอุปสรรคตามรายงานของสื่อต่างชาตินะครับ
ครับ
และแม้จะรอดพ้นจากคำร้องส่วนใหญ่มาได้รอยเตอร์ระบุนะครับว่าประเด็นที่กกต.กำลังเตรียมเรื่องสอบสวนเพื่อพิสูจน์ว่าพิธาทราบดีอยู่แล้วหรือไม่นะฮะว่าตนขาดคุณสมบัติที่จะสมัครลงเลือกตั้งเนื่องจากถือหุ้นบริษัทสื่อแต่ก็ยังเดินหน้าสมัครจนเสร็จสิ้น ถามว่ากรณีนี้จริงหรือไม่และนั่นก็คือสิ่งที่อาจจะทำให้เส้นทางการเมืองของดาวรุ่งรายนี้ดับลงได้ตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับแม้ว่าพิธาจะไม่กังวลเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยอ้างว่าหุ้นที่ตนถือนั้นได้โอนไปให้น้องแล้วเป็นบริษัทสื่อแล้วก็บอกว่าเป็นบริษัทสื่อที่ไม่ได้ดำเนินกิจการธุรกิจมาเป็นเวลานานหากการสืบสวนของกกต.นำไปสู่คำตัดสินว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลมีความผิดจริงดังว่าก็จะถูกตัดสิทธิ์นะครับแล้วก็ถูกจำคุกสูงสุดเป็นเวลาสิบปีและอาจถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีด้วยนะครับ
ครับ
สำนักข่าวอัลจาซีราบ้างนะครับมาฟังรายงานเขาบอกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลยอมรับว่าตนนั้นรับมอบหุ้นบริษัท ไอ ที วี จากคุณพ่อขณะที่บริษัทแห่งนี้ไม่ได้มีการออกอากาศใดๆมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมปฏิเสธว่าตนนั้นไม่ได้กระทำความผิดใดๆและพรรคก้าวไกลเองก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ และเมื่อรอยเตอร์สอบถามประธานกกต.อิทธิพรบุญประคองเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้นะครับก็ได้การตอบกลับมาที่เขาได้ใจความว่าในเวลานี้นั้นมีข้อมูลเพียงพอที่จะตั้งข้อสงสัยว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งรายนี้ขาดคุณสมบัติหรือถูกห้ามไม่ให้ลง รับสมัครเลือกตั้งเมื่ออ้างอิงจากกฎหมายเลือกตั้งซึ่งทำให้กกต.สามารถทำหน้าที่ทำการสืบสวนได้ต่อไปนะครับอิทธิพรยังบอกกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี ด้วยว่ากกต.นั้นได้จัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้แล้วและในวันจันทร์เลขาธิการพรรคก้าวไกล ชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับ ความท้าทายนี้ของการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลนะและบอกว่าทางพรรคจะเดินหน้าปกป้องเสียงของประชาชนและว่ากกต.อาจดำเนินคดีกับคุณพิธาในอนาคตแต่พรรคก้าวไกลมั่นใจว่า ข้อกล่าวหานี้ไม่มีพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักเพียงพอนะครับนั่นก็เป็นรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศเกี่ยวกับประเด็นร้อนของบ้านเราครับ
ครับมาดูประเด็นเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างซาอุดิอาระเบียและจีนกันบ้างครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซาอุดิอาระเบียยืนยันในวันอาทิตย์นะครับว่ารัฐบาลซาอุต้องการร่วมมือกับจีนไม่ใช่แข่งขันและไม่สนใจต่อความคลางแคลงสงสัยของชาติตะวันตกที่มีต่อความสัมพันธ์ของสองประเทศนะครับซาอุดิอาระเบียคือประเทศผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดในโลกขณะที่จีนคือผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ที่สุดเช่นกันนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งขยายตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเหนือกว่าแค่พลังงานนะครับและยังครอบคลุมถึงด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีตลอดจน เรื่องต่างๆเช่นการเมืองซึ่งก็เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของสหรัฐนะครับ ทางเจ้าชายอับดุลลาซิสบินซาลมานรัฐมนตรีพลังงานของซาอุกล่าวต่อที่ประชุมธุรกิจอาหรับจีนว่าตนไม่สนใจถึงความกังวลทั้งหมดที่ว่านั้นเพราะว่าในฐานะนักธุรกิจเราจะไปในที่ซึ่งโอกาสเข้ามาหาคุณพร้อมยืนยันว่าซาอุไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับการประชุมธุรกิจของอาหรับและจีนมีขึ้นที่กรุงริยาดหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเพิ่งเยือนซาอุไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับคุณรัฐพล
ครับ
และเมื่อเดือนก่อนมีนาคมนี้เองนะครับบริษัทซาอุดิอารามโกบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียเพิ่งประกาศข้อตกลงสำคัญสองฉบับเพื่อเพิ่มการลงทุนในจีนแล้วก็เพิ่มการส่งออกน้ำมันดิบให้แก่จีนด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องของพัฒนาการความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ ยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับอย่างรวดเร็วนะครับเกี่ยวข้องกับธนาคาร
ครับ
ยู บี เอส ก็ ยู บี เอส ก็ประกาศในวันจันทร์นะฮะว่ากระบวนการเข้าซื้อกิจการธนาคารเครดิตสวิสซึ่งเป็นคู่แข่งทางธุรกิจนั้นได้เสร็จสิ้นลงสมบูรณ์นะครับหลังจากที่รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์นั้นนำเรื่องเร่งเสนอข้อตกลงเพื่อการควบรวมกิจการของธนาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสองแห่งของประเทศเพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของประเทศในฐานะศูนย์กลางการเงินของโลกครับคุณนพรัตน์
ครับ อืมครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่หลายคนจับตาดูว่าเมื่อไหร่เสร็จสิ้นนะครับมาดูเรื่องของการขายหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐกันบ้างครับวันนี้เขียวยกแผงครับโดยดาวโจนส์บวกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหรือครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ สามหมื่นสี่พันหกสิบหก จุดส่วน เอส แอนด์ พี เพิ่มขึ้น สี่สิบ จุดหรือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบแปด จุด NASDAQ พุ่ง สองร้อยสอง จุดหรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จุดราคาทองคำในวันนี้ซื้อขายลดลง ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานทั้งหมดของเราได้ครั้งที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และรออัปเดตผ่าน Instagram YouTube Facebook และ Twitter VOA Thai ได้ตลอดเวลานะครับ
ครับเชิญชวนใครฟังรายการของเราทางวิทยุนะครับมาฟังได้ทางแพลตฟอร์มต่างๆเพราะว่ามีภาพประกอบข่าวที่น่าสนใจด้วยนะครับไปกันต่อที่จีนครับคุณนพรัตน์การแต่งงานของชาวจีนเมื่อปี
อืม ครับ ครับ
สองพันยี่สิบสอง หรือปีที่แล้วนั้นต่ำสุดเป็นสถิติใหม่นับตั้งแต่มีการเริ่มเก็บตัวเลขนะครับ
อืม
เขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานะฮะมีมาตรการทำให้คนนั้นไม่ได้ออกมาจากบ้านก็เลยหนุ่มสาวชาวจีนก็เลยไม่ได้มีการแต่งงานกันนะครับ
ครับ อืม
ข้อมูลในเว็บไซต์ของกระทรวงกิจการพลเรือนของจีนเชื่อเห็นว่าเมื่อปีที่แล้วนั้นมีบ่าวสาวของจีนจูงมือจดทะเบียนสมรสกัน
ครับ
หกล้านแปดแสนสามหมื่นคู่ลดลงจากปีก่อนหน้าถึง
อืม
แปดแสน คู่นะครับ
ครับ
ตัวเลขการแต่งงานที่ลดลงนั้นเป็นส่วนหนึ่งจากผลมาตรการล็อกดาวน์นะครับ
อืม
ปัจจุบันนะครับรัฐบาลจีนนั้นก็เผชิญกับปัญหานะฮะอัตราการเกิดลดลงและจำนวนประชากรหดตัวลงนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั้นถือว่าเป็นปีแรกในรอบ หกสิบ ปีคุณนพรัตน์
ครับ
ที่ประชากรจีนลดลง
อืม
และคาดว่าจะกลายเป็นแนวโน้มระยะยาวของการลดลงอย่างต่อเนื่องของประชากรจีนนะครับ
ครับ อืม
และปีที่แล้วอัตราการเกิดของทารกก็อยู่ในระดับ หกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ขอโทษ หกจุดเจ็ดเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งพัน คน
ครับ
ซึ่งต่ำสุดในประวัติศาสตร์เช่นกันลดลงจากระดับ
อืม
เจ็ดจุดห้าสอง คนต่อประชากร
อืม
หนึ่งพัน คนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นวิวัฒนาการเรื่องทางสังคมของ เอ่อ จีนนะครับ มาดูภาพรวมของแนวคิดการรักโลกกันบ้างคุณรัตพล คนที่มีชีวิตอยู่อย่างเราก็พยายามรักษาโลกให้อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ แต่ว่าแนวคิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถทำต่อไปได้แม้สิ้นลมหายใจไปแล้ว
อืม ครับ
มีอะไรอย่างไรติดตามได้จากคุณคมสันศรีธนาวิบูลย์ชัยครับ
ครับแนวคิดการใช้ชีวิตโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติไม่ได้เป็นเรื่องของช่วงเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นแต่ยังอาจดำเนินต่อไปได้แม้หลังจากที่เราได้จากโลกใบนี้ไปแล้ว นักประดิษฐ์ชาวดัชผู้หนึ่งท้าทายขนบเดิมๆโดยการสร้างโลงศพจากไมซีเลียมที่เป็นโครงสร้างรากใยเห็ดผสมกับใยของข้าวสาลีโดยนำส่วนผสมทั้งหมดนี้ไปอัดไว้ในแม่พิมพ์ที่จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษและรอราวหนึ่งสัปดาห์เพื่อได้โลงบรรจุศพลักษณะคล้ายโลงหินสถาปัตยกรรมอียิปต์ที่ยังไม่ได้ลงสี ปกตินั้นโลงไม้ทั่วไปทำจากต้นไม้ที่ใช้ระยะเวลาเติบโตนานหลายสิบปีและเมื่อฝังไปในดินแล้วต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการย่อยสลายแต่โลงบรรจุศพที่ทำจากใยเห็ดเป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพโดยใช้เวลาเพียงเกือบๆหนึ่งเดือนครึ่ง ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ความคิดด้านจิตวิญญาณได้เติบโตและก้าวล้ำไปกว่าแบบแผนจากสมัยก่อนแต่เรื่องของความตายและพิธีศพยังคงอยู่ภายใต้กรอบจารีตประเพณีที่อาจจะไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของผู้เสียชีวิตหรือผู้อันเป็นที่รักที่จากโลกนี้ไป ชอน แฮร์ริส นักลงทุนจากสหรัฐที่ลงทุนในบริษัทลูปไบโอเทคผู้ผลิตโลงบรรจุศพแบบย่อยสลายด้วยชีวภาพมองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยเขาชี้ว่าเรามาจากวัฒนธรรมที่ต่างกันและมีความต้องการที่จะฝังร่างลงบนโลกใบนี้ที่ไม่เหมือนกัน แต่ตัวของเขาเชื่อว่ามีคนจำนวนมากน่าจะเป็นสัดส่วนที่เยอะมากอยากที่จะฝังร่างในแบบที่ต่างออกไป ซึ่งวิธีคร่ำครึแบบเดิมๆได้ดำเนินมาแล้ว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ด้วยจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมและการใส่ใจเป็นพิเศษต่อธรรมชาติที่เป็นหัวใจหลักในสังคมบริษัทลูปไบโอเทคกล่าวว่าพวกเขามีคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนในวงจรนี้ทั้งยังอาจใกล้เคียงกับความเชื่อของหลายคนด้วย บ๊อบเฮนดริกส์วัย ยี่สิบเก้า ปีผู้ริเริ่มโลงศพจากใยเห็ดเล่านะครับว่าตนได้ทำการค้นคว้าอย่างละเอียดจนพบว่าเห็ดต่างๆนั้นเป็นตัวทำรีไซเคิลรายใหญ่ที่สุดในโลกและเขาเลยคิดว่าทำไมเราถึงไม่เข้าไปอยู่ในวงจรนั้นก่อนจะตัดสินใจปลูกโลงศพที่มีโครงพื้นฐานมาจากเห็ดซึ่งสามารถทำการตกแต่งด้วยพืชตระกูลมอสสีเขียวสำหรับพิธีฝังได้ด้วย และสำหรับผู้ที่เลือกจะทำพิธีเผาศพลูปไบโอเทคได้คิดค้นโกศจากใยเห็ดสำหรับเก็บเถ้ากระดูกที่สามารถนำไปฝังดินได้โดยโกศดังกล่าวจะมีต้นอ่อนแซมอยู่ดังนั้นเมื่อโกศย่อยสลายไปเถ้ากระดูกภายในจะช่วยหล่อเลี้ยงให้ต้นอ่อนนั้นเติบใหญ่เป็นต้นไม้ต่อไป สำหรับสนนราคาของโลงศพจากใยเห็ดตัวเลขอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ดอลลาร์หรือว่าราว สามหมื่นเจ็ดพัน บาทขณะที่โกศจากใยเห็ดนะครับมีราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง ดอลลาร์หรือว่าประมาณ เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ บาท และเพื่อตรงตามจุดมุ่งหมายของการเป็นมิตรต่อธรรมชาติบริษัทลูปไบโอเทคได้ร่วมมือกับสถานฝังศพแบบธรรมชาตินาเทอร์บากาเฟนเนเธอร์แลนด์ซึ่งมีสวนที่ได้รับความคุ้มครองทั้งหมดหกแห่งเพื่อใช้ในการฝังศพ ปัจจุบันบริษัทลูปไบโอเทคมีความสามารถในการปลูกโลงศพหรือว่าโกศจำนวน ห้าร้อย ชิ้นต่อเดือนและกำลังจะส่งไปทั่วทั้งยุโรปโดยเฮนดริกส์กล่าวว่าสินค้านี้ได้รับความนิยมพอสมควรในภูมิภาคยุโรปเหนือ เขายังอธิบายว่าประเทศในภูมิภาคยุโรปเหนือมีความตระหนักมากกว่าในเรื่องสิ่งแวดล้อมและยังเป็นประเทศที่มีฤดูใบไม้ร่วงดังนั้นพวกเขาจึงรู้และเข้าใจเรื่องเห็ดวิธีการทำงานของพวกมันและรู้ได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศอย่างไร ผมคมสันศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณครับคุณคมสันและทั้งหมดนี้คือข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ไทยกรุงวอชิงตันครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
และผมรัตพลอ่อนสนิท
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณนพรัตน์ค่ะ
ครับ
ครับผม
อ๋อกำลังสนใจเลยว่า ดิฉันจะสวัสดีตอนไหน
อ่า
<laughs> กำลังเอ๊ะดิฉันไม่ได้อยู่ในรายการที่มี
มามาจับจังหวะกันใหม่ครับ
ไม่ได้อยู่ในรายการที่มีภาพถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวที่เป็นเรื่องเป็นภาพลักษณ์แปลกใหม่ของ
ครับ
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะ ที่ทำให้เราตื่นเต้น เห็นภาพผู้ที่อยู่ในข่าวต่อเนื่องเลย ถ้ามีโอกาสชมแพลตฟอร์มต่างๆ ที่สามารถฟังได้ทั้งภาพทั้งเสียงน่ะ หน้าดิฉันขึ้นมาแล้ว ถูกตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ขอบคุณ
ชี้ตัวได้เลยครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะ ส่วนเรื่องแหมพูดถึงรักโลกจนสิ้นใจนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ สนนราคาก็ไม่แพงนะ โลงศพจากใยเห็ดคุณรัตพลคุณนพรัตน์
ใช่ครับ
รูปภาพของโรงเนี่ยก็ดูคล้ายๆกับ ที่เก็บศพโบราณนะฮะของอียิปต์นะ
ของอียิปต์นะฮะเขาได้อินเดียมาไม่เหมือนกับโลงจำปาหรือว่าโลงฉำฉาที่เราเห็นคุ้นๆที่บ้านเราแต่ก็
มี
จากรูปลักษณ์การออกแบบอย่างที่คุณธีรัตน์บอกราคาก็ถือว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าโลงปกติเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับโลงไม้ดีๆมันคงจะน่าจะไปกันได้มั้งครับ
ที่น่าสนใจคือการย่อยสลายใช้เวลาสั้นมากกว่าโรงไม้นะ
อืม เป็นสิบสิบเท่าเนาะ
ครับ
ใช่ ฟังแล้วดูดูเป็นไปได้ มากเลยนะคะ เพราะว่ามันมองในแง่ของการย่อยสลายที่คุณรัตพลบอก แล้วก็คนที่สนใจที่ใช้ชีวิตใกล้เคียงกัน เป็นผู้ที่รับประทานมังสวิรัติหรือใช้ชีวิตที่ไม่
อืม
รังแกชีวิตคนหรือสัตว์อื่นๆนี่นะคะ
ครับ
มันก็น่าจะเป็นไปได้และราคาไม่แพงไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องรออนาคตยาวไกลเท่าไหร่นะคือต้องเก็บเงินหรือต้องรอนวัตกรรม
อืม
แต่อันนี้ไม่แน่ใจเขาทำขายแล้ว
เขาเริ่มทำขายแล้วครับ
มากมายหรือยังนะคะ
อืมยังไม่กว้างมากพอเพราะว่ายังเริ่มต้นแถวยุโรปเอ่อตอนเหนือเหนืออยู่ครับเพราะเขาบอกว่าเอ่อคนที่รู้จักตรงนี้ก็จะเป็นคนที่คุ้นกับเอ่อการเปลี่ยนฤดูเป็นสี่ฤดูเป็นแบบใบไม้ร่วงเป็นช่วงที่เห็ดกำลังโตนะฮะคือตามคอนเซปต์ของคนโลกนี้คือเขา
อืม ครับ
อืม
จะคุ้นว่าเมื่อมีเห็ดก็ไปมีการย่อยสลายกันก็เลยทำธุรกิจได้แต่ก็รอขยายไปให้มันกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการให้ให้การศึกษากับผู้บริโภคนะครับว่าทำไมต้องมาใช้โรงโรงแบบนี้
ครับ
เขามีโกฎด้วยนะฮะที่มีเราพูดไปใช้ได้
ค่ะ
อืม
ไปต่อด้วย
ค่ะ เอาละค่ะ ติดตามเรื่องราวข่าวดีๆจาก วี โอ เอ พรุ่งนี้